สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ในแบบอะไรนะ ไอ แอนโอเคคาไหม น่าชื่อนี้นะจำไม่ผิด เป็นแบบเกมแบบขับรถ ขับรถไป ที่ ข้างหน้าไม่รู้ว่าเจออะไร ตอนนี้เหมือนว่า เขากำลังทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ไปสักทีวะ อ๋อ ใครจมดินมาแล้ว โอเค เดี๋ยวล้อออกมาก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ มีที่นั่งเสริมไง คนเยอะก็นั่งเสริมตรงนี้ได้ อันนี้ นี่ โห โคตรมืดอะ นี่สีแดง What What the hell เมื่อกี้อะไร ฉันเห็นอะไรเมื่อกี้ นี่ ไอ้ป้ายนั้นมันบอกให้เรากดตรงนี้ แดงๆเนี่ย กดไงวะ นี่ไง นี่ มันจะขึ้นลงได้ เดี๋ยวรอรถก่อน รถมันทำอะไรวะ ทำอะไรกัน ทำไมไม่มาที อ๋อ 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 แล้วตัวเป็นไรเนี่ย ไป ตรงละ ได้ไหมรอบนี้ What the hell ไม่เสียบวะ แล้วมันเกินแล้วเนี่ย ว่ามันบั๊กแล้วน่ะ มันเสียบไม่ได้แล้วน่ะ วีแล้วเรียบร้อย อยู่คนเดียว ไม่มีใครมาแจมกับคู่ใจของเรา ไป ขับกันเลย ไออันนั้นไม่ต้องเอาไปก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้หรอก มันใช้แค่ขนคนเฉยๆ แบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย แบบในเซิร์ฟ private ไม่ private ดิ ไอ้ public ไป ขับไปที่แรกเลย ขับตรงไปทางเนี้ย ทางตรง เจออะไรก็แวะหมดตอนนี้ แล้วก็เกมนี้มันจะมีผีด้วย ผีไปขวางทางเรา นี่ อันนี้ที่แรกที่เจอเมื่อกี้ ไปเอาของกัน มันจะเป็นกล้อง นี่ โอเค ได้ละ camera Photo camera กล้องถ่ายภาพ ไป กดต่อไป ขับต่อไป <coughs> เดี๋ยวไปที่ต่อไปกัน โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่ต่อไปปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน ดิฟเลย ดิฟไม่ออก ดิฟแล้ว <laughs> ชนปั๊ม ปั๊มไม่ระเบิด มันติดอะไรวะเนี่ย โอเค ไป แวะ ดูซิในร้านนี้มีอะไรขายบ้าง ประตูนี้เปิดได้ปะ เปิดได้ พาไปไหน ขึ้นบนได้ก็ไม่มีอะไรนะ โอเค พิซซ่า พิซซ่า เฮ้ย ได้พิซซ่ามา เฮ้ย มีเสียงด้วย <laughs> พิซซ่า มีเสียงกินด้วย เอาเรื่อง โอเค เดี๋ยวขับรถต่อกัน เปิดตู้ ไปเลย เร่งเครื่อง ไปแล้ว โอ้โห รถ รถแรงมาก ไป ผี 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 หลบ ไม่ชนหรอก มันเป็นเสียงกินหรือว่าเสียงอะไรวะ ฟังแล้วแบบ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แสบหูดิ จะถึงหรือยัง <coughs> โอ้ย เสียไม่ดีเลย ไม่ไหวแล้ว เพลีย โอเค ตอนนี้เหมือนจะมืดแล้วนะ เฮ้ย เจอปั๊มพอดีว่ะ ปั๊มไหม ไม่ใช่ปั๊มนี่ จอดเลย โอเค เดี๋ยวพักตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไปดูก่อนว่าข้างในมีอะไร โอ้ย รถ แล้วก็ขับยากเกิน โอเค ดูซิข้างในมีอะไร อันนี้เปิดได้ไหม กดตันไหนไม่ได้ อันนี้คือ ไม่ใช่ประตูแน่ๆ แสดงว่าประตูอยู่ฝั่งนี้ นี่ไง นี่ไงประตู นี่ก็ประตู โอเค เปิดไป เปิดให้หมดเลย โอเค ไปดูข้างในกันว่ามีอะไรข้างใน นี่ไปไงอ่ะ นี่ อืม <coughs> โอเค เฮ้ย เรามีแค่นี้ให้ เล่นไง คลิก player ต้องเล่นกับคนอื่นต้องเล่น2คน โอเค แต่เรานั้นมีคนเดียวเล่นไม่ได้ แต่มาไกลเหมือนกัน จะไปดีปะ ไปดีกว่าไปเลยไปเลย อยู่ไปก็อะไรทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นไปเลยดีกว่า นี่ ดิฟ ชนเลย โอเค ไป ตามรถดีๆ แต่มองทางไม่เห็นข้างหน้าเลย โอ้ my god ผี ตอนกลางคืนมองไม่เห็นเลย ชนหินอีก ถ้าผีตรงนี้แย่เลยเนี่ย ด้านหน้ามีนี่ เลี้ยวเลย ถึงที่ใหม่แล้ว โอเค ไป โอ้โห อย่างมืดอะ โอเค ขึ้นตรงนี้ เกมผีไว้เนี่ย <laughs> มันคือเกมผีใช่ไหม ไปขึ้น นั่งได้ด้วย ยังไม่มีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไร อ๋อกล้อง หรือว่าอะไรทำไมมืด โอเค ไม่มีอะไร กล้องแล้วกล้องที่มึงถ่ายนี่ได้ปะ แสบตา ไม่มีอะไรขึ้นแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ชุบลง โอเค เฮ้ย ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ดีละ ไป ปิดประตูไปเลย ไปแต่เช้ามืด ออกเดินทาง ออกเดินทางไปหาคุณย่า คุณย่าซัง ฉันมาหาแล้ว ข้างในผู้พเนจร ไม่ใช่โจรหรอก เสียง ไม่ชอบเลย เฮ้ยเจอที่พักว่ะ โอ้รถ โอ้ยแย่แล้วรถฉัน <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมแล้ว ด้านข้างอันนี้มีรูปอะไรเนี่ย อันนี้เข้าได้มีเก้าอี้ให้นั่ง ข้างหลังก็โอเคเปิดถึงข้างหลังเลยเนาะ ข้างบนมันขึ้นได้ปะวะเหมือนจะขึ้นได้เลยอะตรงนี้ ไม่ขึ้นได้ ข้างบนมีอะไรปะ ไม่มีใช่ไหมมีแค่ท่อเปล่า โอเค เดี๋ยวลงไปดูในห้องกันมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ รบกวนหน่อยนะ ตู้เย็นเฮ้ยตู้เย็นมีนี่ไง เก็บได้ปะ มอชีได้นะ อ้าว เก็บไม่ได้หรอ ไม่ได้นี่ไง โอ้โหมีเสียง <laughs> มีเสียงแกะให้ด้วย สดเลย มีเสียงด้วยยอด ตู้เสื้อผ้าโอเค เหมือนซ่อนได้ ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรนะ มีคนมาเฉยใครอะ วาร์ปมา วาร์ปมา โอเค อยู่ดีก็มีคนมาแจมเฉยเลย <laughs> นี่ขนาดเซิร์ฟวีนะนี่เซิร์ฟวีชั้นนะ เข้าดิสได้ไหมดิสไหนวะ อ๋อไม่ ไปเสร็จเลยเข้าดิสไม่ได้อะ ฉันยังไม่ว่างตอนนี้ ฉันยังไม่ว่าง อันนี้เปิดไม่ได้เหรอ เปิดไม่ได้เฉยเลยวะ ไป เกมมีแค่แหละขับรถ นี้เลย เดี๋ยวพาทัวร์ ไปเลยไปดูกันข้างในมีต่อ หุย warp ได้ ไปกันนะ เฮ้ยข้างหน้ามีนี่ มีจุดแวะ จุดแวะก็แวะไป ดูสิมีอะไรข้างใน อันนี้กดได้ปะ ไม่ได้ อ้าว รถหาย อ้าวไอหอยหลอด อ้าว จะโดนทิศจะโดนทิ้งเฉยเลย แล้วไปไหน แล้วไปไหนแล้วฉันไปไหน แวะทีรถหายเลยไม่นะ ทำอะไรเนี่ย ไม่นะ โอเคทุกคนรถเหมือนจะหายไปจริงแล้วนะ แบบหายไปแล้วไม่กลับมาเลยอ่ะ งั้นเอาเป็นว่าในเกมAnd OK Car And OK Car นี่มันก็ นั่นแหละ เอาไว้พอแค่นี้ก่อน เอาไว้เจอกันเกมหน้าเลยสำหรับเกมนี้ผมขอตัวลาไปละ มาไปไม่ได้ รถมันหายไปแล้ว โอเค ผมไปละ สำหรับเกมนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ